สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วกับผมอ้นเทรดเทพนะครับ วันนี้ก็มาต่อกันนะ วันนี้เดี๋ยวมาดูกันครับว่าผมจะได้เข้ากี่ออเดอร์ครับ ตรงนี้ ตรงนี้มีโอกาสนะครับ มีโอกาสกดขึ้นได้นะครับ เดี๋ยวรอราคานิดนึงครับ รอราคานิดนึงนะครับ ตรงนี้ถ้าได้ราคาดีๆนะผมกดเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ ถือว่าได้ราคาค่อนข้างดีนะ แต่กราฟมันนิ่งๆไปหน่อยนะครับ แท่งก่อนหน้าเนี่ยมันเป็นแท่งแดงแข็งแรงนะครับ ก็ค่อนข้างอันตรายนะ แต่ทิ้งปลายไส้แล้วผมคิดว่าผมได้ราคาค่อนข้างดี และที่สำคัญนะครับ แท่งเทียนเนี่ยมันอยู่ห่างจากเส้น EMA นะครับ ก็คิดว่ามันจะวิ่งเข้าหาเส้น EMA นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าไม้แรกเนี่ยผมจะชนะหรือแพ้นะครับ ตรงนี้นะครับ แต่กราฟมันนิ่งๆนะครับ กราฟมันนิ่งๆนะ ดูทรงมันนิ่งๆหน่อยนะครับ ว่าจะชนะไหมนะครับ อย่า โดนดันมานะครับ ช่วง 2-3 วิสุดท้ายนะ ไม้นี้ก็แพ้ไปนะครับ ไม้นี้ก็แพ้ไปนะครับ ไม้นี้ผมเข้าออเดอร์ที่แนวรับนะครับ นี่เดี๋ยวผมจะตีแนวให้ดูแล้วกันนะครับ ตีแนวให้ดูนะ จะได้เห็นนะครับว่าผมมองที่แนวไหนนะครับ แล้วจะอธิบายให้ฟังว่าออเดอร์นี้เป็นยังไงนะครับ ตีที่แนวรับนะครับ เดี๋ยวผมแคปหน้าจอก่อน ตรงนี้เห็นไหมครับ ตีที่แท่งสีเขียวกับตัวเห็นไหมครับ ตรงนี้กราฟเขาลงมาทิ้งปลายไส้นะครับ แต่กราฟมันเป็นแท่งแดงใหญ่นะ ก็เลยอันตรายนะครับ พอแท่งออเดอร์นะครับ ลงมาถึงปลายไส้นะครับ ผมก็เลยกดสวนขึ้นนะ ผมคิดว่าราคาดีแล้ว แล้วก็คิดว่า กราฟเนี่ยอยู่ห่างจากเส้น EMA 5 นะครับ ก็เลยมองว่ากราฟน่าจะวิ่งเข้าหา EMA 5 นะครับ แต่ที่ไหนได้นะครับ กราฟก็วิ่งลงมาที่แนวรับด้านล่าง นะครับ ไม้นี้ก็แพ้ไปนะครับ ไม้แรกก็แพ้ไปนะ ตอนนี้มีทุนอยู่ที่ 1,760 นะครับ ไม้นี้แพ้เลยนะ ตอนนี้ก็ไปกันต่อนะครับ ไปกันต่อนะ หาแนวก่อนนะครับ ตอนนี้หาแนวรับแนวต้านก่อน ตรงนี้ก็ยังนะครับ แนวยังไม่ชัดเจนนะ ก็วนไปเรื่อยๆนะครับ การเทรดของผมนะครับ ก็เป็นการเทรดด้วยเทคนิคแนวรับแนวต้านนะครับ ง่ายๆเลยเบสิกนะครับ ส่วนเพื่อนๆคนไหนนะครับ ที่สนใจเปิดบัญชีเทรดกับ iqoption นะครับ ก็กดที่ลิงก์ใต้ล่างนี้เลยนะครับ ตอนนี้ผมมีโปรโมชั่นนะ ถ้าคนไหนสมัครผ่านลิงก์ผมแล้วกดฝากเงินด้วยบัญชีจริงนะครับ ยอด 350 บาทนะ จะได้รับเงินคืนนะครับ 200 บาทนะ เป็นเงินคืนจริงนะ ที่ถอนได้จริงนะครับ เพียงแค่คุณกดลิงก์ผ่านออเดอร์ผมผ่าน กดสมัครผ่านลิงก์ผมนะครับ แค่นั้นนะ แล้วก็ส่งหลักฐานมาทางไลน์นะครับ ก็จะได้เงินคืนนะ ถ้าคุณเติมเงินไป 350 บาท ก็จะได้เงินคืน 200 บาทนะครับ โปรโมชั่นนี้มีจำนวนจำกัดนะ สำหรับคนที่ยังไม่ได้เปิดบัญชีหรือต้องการเปิดบัญชีใหม่นะครับ มาดูกราฟกันต่อนะครับ มาดูกราฟกันต่อ ตรงนี้ก็ ยังนะครับ ตรงนี้ก็ยังนะ ตรงนี้ต้องรอเขาขึ้นไปแนวด้านบนนู่นเลยนะครับ เพราะแนวมันค่อนข้างแคบนะครับ แนวไม่แข็งแรงนะครับ ตรงนี้ก็ต้องรออีกนะครับ รอเขาขึ้นไปก่อน ต้องรอขึ้นไปชนแนวแล้วปิดใต้แนวนี้ก่อนนะ ถึงจะมีโอกาสได้กดลงนะสำหรับ ออเดอร์นี้นะครับ ต้องรอ นะครับ ว่าเขาจะขึ้นไปถึงไหมนะครับเขาขึ้นถึงแนวแล้วนะครับ เดี๋ยวรอว่าเขาปิดตรงไหนนะ ถ้าเขาปิดใต้แนวนี้เรามีโอกาสกดลงได้นะครับ ถ้าเขาขึ้นไปแล้วเดี๋ยวรอราคานิดนึงนะครับ เดี๋ยวรอดูนิดนึงนะครับ รอ reject หน่อยแล้วกันนะครับ มี reject นะครับ มี reject นะ เดี๋ยวรอราคาเขากลับขึ้นไปที่เดิมนะครับ รอราคาขึ้นไปดีๆก่อนเดี๋ยวผมค่อยกดนะครับ อยากได้ราคาที่เส้นสีฟ้าด้านบนนะครับ ผมกดเลยนะครับตรงนี้ นะครับ ผมมองว่าตรงนี้ราคาดีแล้วนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าไม้ที่2จะชนะหรือแพ้นะครับ ไม้นี้ถ้าชนะก็ได้เทรดต่อนะครับ ถ้าแพ้ก็ต้อง stop loss นะ กราฟนิ่งๆนะครับ วันนี้กราฟแบบนี้นิ่งๆนะครับ แต่ก็มีแรงขายเข้ามาอยู่นะ มาลุ้นกันนะครับ ว่าจะไปต่อยังไงนะครับ แนวนี้ว่าจะชนะไหม อย่าทะลุนะ เดี๋ยวรอลุ้นแรงขายนะครับ มีไหม แต่กราฟค่อนข้างนิ่งนะครับ แบบนี้ค่อนข้างอันตรายเลยนะครับ ไม้นี้ก็ไม่น่ารอดนะครับ ไม้นี้ก็แพ้ไปนะครับ ออเดอร์ที่2ก็แพ้ไปนะ เดี๋ยวผมอธิบายออเดอร์นี้ให้ฟังนะครับหนึ่งผม เดี๋ยวขอแคปหน้าจอก่อนนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงที่ผมมองเนี่ย ตรงนี้คือแนวต้านนะครับ มีแท่งกลับตัว แท่งสีแดงกลับตัว แล้วก็มีตีปลายไส้สีเขียวนะครับ ด้านบนนะครับ ตีเป็นโซนไว้อย่างนี้นะครับ ตีเป็นโซนไว้อย่างนี้นะ ครับ มาดูตรงแท่ง confirm นะครับ เห็นไหมถึงแนวพอดีนะครับ แล้วก็ทิ้งปลายไส้นะครับ ผมมองว่ามีแรงขายนะ พอกราฟเขาวิ่งขึ้นไปถึงด้านบนนะครับ รอ rejection อะไรก็เรียบร้อยทุกอย่างนะครับ ครบตามเทคนิคทุกอย่าง รอราคาดีแล้วนะครับ กดลงนะครับ ที่โซนแนวต้านนี้นะ แต่ก็ แพ้ไปนะครับ ก็แพ้ไปนะครับ อันนี้คือกราฟแบบนี้ก็ต้องยอมนะครับ เพราะว่ากราฟมันนิ่งนะครับ นิ่งๆ ไม่ค่อยแบบอะไรมาก ค่อยๆขยับ ค่อยๆเคลื่อนตัว บางทีมันไม่สนแนวเลยนะครับ บางทีมันไม่สนแนวเลยนะ มันจะก็ค่อยๆทะลุ ค่อยๆทะลุไปเรื่อยๆนะ ต่อให้มี rejection ก็ตามนะครับ ถ้าเจอกราฟแบบนี้ ถ้าเราแพ้แล้วเราก็ต้อง stop loss ก็ต้องยอมนะครับ เพราะว่าถ้าไม่ยอมเนี่ยก็มีโอกาสล้างพอร์ตได้นะ ถ้าเราแบบฝืนสู้ต่อไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะครับ คิดว่าแบบกราฟวันนี้มันไม่เหมาะกับเทคนิคเราแล้วกันนะครับ อย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเราเห็น2ออเดอร์ที่แล้วเนี่ย2ออเดอร์ของวันนี้เราจะเห็นว่ากราฟมันนิ่งๆนะครับ แล้วไม่ค่อยสนนะครับ มันค่อยๆดันทะลุไปตอนท้ายๆนะครับ แบบนี้อันตรายเลยนะครับ ตอนใกล้หมดเวลาแล้วมันจะทะลุเราเลย มันจะชนะเราตอนใกล้ๆหมดเวลาเนี่ย นะครับกราฟแบบนี้ค่อนข้างอันตรายนะปิด สู้เราปิดกราฟแบบนี้แล้วไปทำอย่างอื่นดีกว่าแล้วค่อยมาเทรดวันต่อไปดีกว่านะครับอันนี้คือคำแนะนำจากผมนะแต่ก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่เรานะครับว่าเราแบบจะเสี่ยงต่อหรือชอบแบบไหนก็ลองดูนะครับอันนี้คือเป็นแค่นะครับตัวอย่างที่ผมมาเทรดให้ดูนะครับแล้วก็แบบมาอธิบายให้เพื่อนๆฟังนะครับเพื่อนๆก็ใช้ดุลยพินิจกันเอาเองแล้วกันนะครับว่าจะ เชื่อหรือไม่เชื่อหรือว่าจะ แบบ ทำตามที่ชอบก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่นะ ส่วนคลิปนะครับของผมเนี่ยก็จะลงทุกวันอังคารนะครับพฤหัสแล้วก็วันเสาร์นะเวลา 6 โมงเย็นนะครับก็ถ้าชอบคลิปสไตล์แบบนี้นะแบบเรียวๆแบบนี้นะครับ เทรดจริงๆแบบนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมก็จะเอาแบบ การเทรดแบบนี้นะครับที่เทรดจริงๆอะไรเงี้ยมาให้ดูกันนะมันมีชนะมีแพ้นะครับแต่ทั้งชนะทั้งแพ้เนี่ยมันก็ได้ความรู้ทั้งสองแบบแหละนะครับผมมั่นใจว่ามันได้ความรู้ทั้งสองแบบ นะครับได้มุมมองได้แนวคิดแน่นอนนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับมีอะไรสงสัยนะก็ กดที่ LINE ได้เลยนะครับผมทิ้งลิงก์ไว้นะครับแอดข้อความมาคุยกับผมได้นะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเปิดปิดบัญชีนะครับหรือว่าเรื่องการเข้าออเดอร์หรือเรื่องอะไรเงี้ยนะครับถ้ามีอะไรสงสัยเรื่องการฝากถอนอะไรเงี้ยก็พิมพ์ มาถามผมได้หรือว่าพิมพ์ใต้คอมเมนต์ในคลิปนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับได้เหมือนกันนะส่วนเพื่อนๆนะครับที่สนใจเปิดบัญชีเทรดกับ iqoption นะก็กดที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะตอนนี้มีโปรโมชั่นอยู่นะครับของผมนะถ้ากดสมัครผ่านลิงก์ผมนะครับและฝากเงินด้วยบัญชีจริงนะ350 บาทนะครับก็จะได้รับเงินคืนนะครับ200 บาทนะเป็นเงินคืนจริงนะครับไม่ใช่เงินโบนัสนะอันนี้ถอนได้จริงๆนะครับ ถ้ากดสมัครเรียบร้อยแล้วนะครับก็ส่งหลักฐานได้ทางไลน์นะครับทางไลน์ที่ผมทิ้งลิงก์ไว้เหมือนกันนะครับ แล้วผมก็จะทำเงินคืนไปให้นะครับ ส่วนเพื่อนๆคนไหนที่แบบ อยากจะเปิดเป็นบัญชีเงินบาทนะครับก็ต้อง ถ้าเปิดเป็นบัญชีดอลลาร์ไปแล้วอะไรเงี้ยก็ต้องปิดบัญชีใหม่แล้วค่อยเปิดเป็นเงินบาทนะถึงจะเปิดได้นะครับต้องเปิดปิดบัญชีใหม่เท่านั้นนะครับเปลี่ยนไม่ได้นะแต่ผมแนะนำให้เปิดเป็นบัญชีเงินบาทนะครับเพราะว่ามันจะมีผลตอนที่เราถอนเงินครับถ้าเป็นบัญชีต่างประเทศเนี่ยเราจะเสียค่าธรรมเนียมนะครับค่าแปลงค่าเงินดีกว่านะไม่ได้ค่าธรรมเนียมค่าแปลงค่าเงินส่วนต่างในการแปลงค่าเงินเราจะเสียเปรียบนะครับถ้าเราใช้เป็นคนไทยเราใช้บัญชีเงินบาทดีกว่านะมันเข้าใจง่ายถอนเท่าไหร่ก็ได้เท่านั้นนะครับ ส่วนการฝากถอนการยืนยันบัญชีตัวตนเนี่ยนะครับก็ใช้ บัตรประชาชนนะครับแล้วก็บุ๊กแบงค์นะที่เป็นชื่อจริงนามสกุลจริงของเรานะครับและที่สำคัญต้องอายุ 18 ปีขึ้นไปนะถึงจะเปิดบัญชีเทรดกับ iqoption ได้นะครับอันนี้สำคัญเลยนะครับ คลิปนี้นะครับก็เป็นแนวทางการ ศึกษานะครับการแบบเทรดของผมให้เพื่อนๆดูแล้วกันนะครับเพื่อนๆก็เอาไปวิเคราะห์กันเอาเองนะครับว่าจะ ชอบจะเชื่อหรือไม่เชื่ออันนั้นก็แล้วแต่นะครับ